โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งแบบเครื่องใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ ส่วนด้านหลังเป็นอะคริลิกนะครับ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ควรจะต้องแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อน และความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ มาดูการทำงานมอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับแดงบวกดำลบ เวลาใช้งานค่อยเอามาเสียบนะครับ ปกติก็เก็บเอาไว้ถ้าไม่ได้ใช้งาน แดงบวกดำลบ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่ครับ ใช้แบตสิบสองโวลต์ คีบแดงบวกดำลบเหมือนกันครับ แบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วเด็ดขาดนะครับ ถ้าสลับขั้วช็อตทันที มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาขวามือแบบนี้ อันนี้เราเลือกระบบไฟบ้านครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ตามตัวเลขเลย อันนี้เป็นระบบไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีน้ำเงิน mark การกวนรอบที่เหมาะสมนะครับ จุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกัน มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ครับ ตรงกลางคือปิด เคาะมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ อ่า มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส เดี๋ยวเวลาส่งไปนะครับ ให้ดูว่าบางทีหัวแก๊สอาจจะขยับได้ ในส่วนตัวนี้ เพราะว่าอาจจะโดนกระแทกหรืออะไรพวกนี้ครับ ถ้าหัวแก๊สไม่ขนานกับก้นหม้อมือเราสามารถดัดได้นะครับ อันนี้ให้ดูก่อนขนานคือแบบนี้ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงส สลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องเนี่ยยกล้างน้ำได้เลยครับ หม้อก็ยกและดึงออก ล้างเหมือนภาชนะทั่วไปสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิทครับ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ หน้าตาประมาณนี้ แต่ในคลิปที่ส่งให้ก็จะมีบอกครับว่าแรงดันสูงและแรงดันต่ำต่างกันยังไงเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาด อ่าแล้วก็มาดูตรงนี้นิดนึงครับ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดสุดคือแบบนี้ครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้เห็นไหมครับ ก็ไม่ต้องสนใจก่อนใช้งานก็ก้มลงมาดูแล้วก็ปรับช่องอากาศเปิดให้สุดแบบนี้ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟจะเปลี่ยนสีเลยและเป็นไฟลอยๆ เซตให้ช่องอากาศเปิดให้สุดก็ได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ ความแรงไฟในการใช้ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้นะครับ โอเคครับ